สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีประเด็นจะมาถามนิดนึงนะว่าเรื่องโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยโกฐจุฬาลัมพาที่ที่เป็นกระแสกระแสเนาะเออนะคือผมก็ไปลองลองหาหาอ่านอ่านดูนะก็คือผมก็สงสัยนิดนึงนะครับว่าเออมันเอาไปทำ เมนูอะไรได้บ้างเนาะตกลงแล้วมันคือสมุนไพรหรือว่ามันหรือว่ามันเป็นผักพืชผักสวนครัวหรือเปล่าอันนี้เริ่มงงละเออ นะครับแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่า ผมอะ คือสมมุติว่าผมอะสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ใน eBay จะผิดกฎหมายหรือไม่ อันเนี้ย สอบถามนิดนึงนะเพื่อนๆครับคือตอนนี้ผมเริ่มงงครับว่า มันเป็นสมุนไพรที่ต้องขึ้นทะเบียนอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นผักสวนครัวทั่วไปที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะ ตอนนี้ไปหาซื้อยากมากนะครับผมเพิ่งกดซื้อในออนไลน์ซึ่งเป็นต้นกล้าแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับผม ซื้อในไทย เอ่อซื้อซื้อในไทยนะครับไอไอตัวที่ผมสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยมันมันเป็นต้นกล้าเขาบอกว่าเป็นต้นกล้า ต้นโกฐจุฬาลัมพาอะไรเงี้ยเออนะครับผม ที่จริงผมก็อยากได้เป็นเมล็ดพันธุ์มากกว่านะเมล็ดพันธุ์ มาปลูกมากกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ แต่ เอ่อแต่ในไทยอ่ะ ไม่มีเมล็ดพันธุ์ขายในออนไลน์เลยนะเท่าที่ผมดูนะแต่ผมเห็นใน eBay อ่ะ เขาขายเมล็ดพันธุ์ปลูก ปลูกมันด้วยนะ เมล็ดพันธุ์ของมันอ่ะ นะ เมล็ดพันธุ์ปลูกนะครับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย จะสั่งซื้อดีไหมสั่งซื้อเป็นเมล็ดพันธุ์มันนะครับผม แต่ผม ไม่แน่ใจว่า มันเป็นสมุนไพรขึ้นทะเบียนห้ามนำเข้าหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ หรือว่าสั่งซื้อมาจากต่างประเทศอะไรเนี้ยมันมันจะผิดกฎหมายไหมครับ อันนี้อันนี้ผมอยากใครใครพอจะรู้บ้างเนาะเออเพราะผมหาซื้อเมล็ดพันธุ์ไม่ได้เลยอะ เออนะครับหาซื้อไม่ได้ครับ ผมเห็นในเน็ตอะ เห็นในเน็ตนะ เห็นในเน็ตเขาเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกเออ หรือเอาไปซอยใส่จิ้มแจ่วอย่างเงี้ยอารมณ์น่าจะอารมณ์อารมณ์เดียวกับผักชีลาวหรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจนะแล้ว รากมันเนี่ยรากมันเนี่ยเอาไป มันเอามาแทนผักชีได้ไหมเออมันคล้ายๆหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจผมก็ไม่เคยเห็นต้นมันนะ เออผม ผมก็ว่าจะเอารากมันอะเอารากมันไปต้มไปไปต้มไปไปต้มใส่ก๋วยเตี๋ยวไก่เออทำน้ำก๋วยเตี๋ยวไก่น่าจะน่าจะได้อยู่นะน่าจะคือคือกันหรือเปล่าคือกับผัก รากผักชีหรือเปล่าเออ เห็นเขาบอกว่า ใบมันอะ จะรสชาติออกซ่าๆหน่อย ซาซาซ่าๆใช่ไหม ซ่าๆนี่ไม่รู้เป็นยังไงไม่เคยกินอ่ะเออ มีแต่เขาบอกว่ามีกลิ่นหอมมาเห็นหลายคนบอกว่ามันบอกว่ามีกลิ่นหอมเออเห็นเขาว่ามานะ เออใบสดเอาไปประกอบอาหารได้เลยอ่ะอืมนะครับใบแห้งก็ เอาไปชงเอาไปตากแห้งอะไรเงี้ยตากแห้งแล้วเอาไปกินเป็นชาชงเป็นชาได้นะครับ ส่วนรากมันนี่เขาบอกว่าเอาไปตากตากให้แห้งนะตากให้แห้งแล้วก็เอามาใส่พวกเมนูตุ๋นตุ๋นนะพวกเนื้อตุ๋นต่างๆอะไรเงี้ยอร่อยกลมกล่อมเหมือนกันอะไรเงี้ยเออโอ้โหมัน มันกินได้ทั้งต้นเลยมั้งเนี่ยเออนะผมว่าประโยชน์มันเยอะนะ เขาว่ามันขึ้นเกือบทั่วโลกเลยมั้งตอนเนี้ย โซนยุโรปก็มีนะครับแอฟริกาจีนนะครับอเมริกามีหมดเลยบ้านเราก็มีเยอะนะครับก็เยอะนะ ส่วนคนจีนเขาถือว่าเป็นที่ที่ผมไปเจอเจอมาเขาบอกว่า เป็นพืชพืชมงคลเออเขาบอกว่าเป็นพืชมงคลที่จะปลูกไว้ประจำบ้านเนี่ยเขาเอาไว้ประกอบพิธีกรรมในงาน ในงานมงคลอะไรเงี้ยเออในงานมงคลต่างๆเนี่ยเขาจะปลูกไว้หน้าบ้านอะไรเงี้ยอืม เออผมได้ยินเขาว่ามาอีกทีนะเออนะคือคือตอนนี้ผมสั่งซื้อไว้ต้นหนึ่งอะในออนไลน์แต่ไม่รู้ว่ามันมันจะใช่อย่างที่บอกว่าเป็นต้นที่จริงผมอยากได้เมล็ดกล้าจะลองเอามาปลูกดูก่อนอะ แล้วเอาไว้ประกอบอาหารเนี่ยผมผมชอบทำอาหารเองอยู่แล้วไงเออนะครับ ผมว่ามันน่าจะกินได้ทั้งต้นเลยนะเออนะเอาไปประกอบอาหารได้ทั้งต้นเลยนะ ว่าจะลองเอายอด มันมาลวกจิ้มเออลวกจิ้มกับน้ำพริกกะปิสักหน่อยเออน่าจะอร่อยนะ น่าจะแซ่บๆอยู่นะเออ มันเขาบอกว่าหอมด้วยเห็นเขาบอกว่าเอาไปใส่ต้มจืดก็อร่อยนะเอาไปใส่ต้มจืดอะพวกเมนูต้มจืดอะก็อร่อยนะครับผม ส่วนเออเดี๋ยว เดี๋ยวผมว่าจะปลูกถ้าถ้ามีโอกาสนะผมว่าจะปลูกไว้เยอะๆนะพอพอเยอะแล้วก็จะเอาไว้ตากแห้งชงเป็นชากินอะไรเงี้ยเออนะ เห็นเขาว่ามันหอมดีมันหอมดีอ่ะเออ เห็นเขาเอาไปทำขนมด้วยนะเออ เห็นเขาเอาไปทำขนมด้วยมันน่าจะหอมกลิ่นหอมอะไรมันด้วยแหละนะครับผม ผมนี่ชอบทำอาหารอยู่แล้วไงเออสไตล์ผมอยู่แล้วไงเออถ้ามีอันเนี้ยน่าจะเอาไปประกอบอาหารได้หลายอย่างนะ คือ ว่าจะลองปลูกไว้เยอะๆหน่อยนะครับเอาไว้ประกอบอาหาร ผมว่าจะเอามาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นด้วยนะครับผมน่าจะหอมอร่อยไม่เบาเลยนะเออน่าลองน่าลองนะครับ เขาบอกว่าแถวยุโรปอะขึ้นเป็นเหมือนหญ้าเลย ขึ้นเป็นเหมือนหญ้าเลยเด็ดเอ่อโพงเต็มหญ้าเลยอะไรเงี้ยเต็มเลยอะไรเงี้ย เขาเออ เขาบอกมันมันน่าจะปลูกง่ายอยู่นะ มันน่าจะปลูกง่ายอยู่นะก็ไม่เคยนะผมก็ยังไม่เคยไม่เคยลอง ไม่เคยลองไม่เคยลองอยากอยากรู้สักครั้งหนึ่งว่าเฮ้ย โกฐจุฬาลัมพานเป็นไงยังไม่เคยกินเลยเนี่ย มันอารมณ์ประมาณไหนเออนะอยากลองอยากลองดูเหมือนกัน นะครับ เพื่อนๆมาแชร์กันหน่อยนะมาแชร์กันหน่อยนะครับ